นี่เลยทุกคนเราได้ปี่เซียะมานะคะกำไลหินเกล็ดหิมะนะคะ ได้มาจากวัดแชกงหมิวประเทศฮ่องกงนะคะ ทุกคนแล้วยังมีปี่เซียะลายฮกนะคะ ของจริงสวยมากทุกคนดู อันนี้กล้องสดเลยนะคะ ของจริงสวยมากนะคะ มามูกับเรานะคะ อยากได้ของแท้มามูกับเรานะคะ กดที่ตะกร้าเราได้เลยนะคะ เราปักที่ตะกร้าไว้ให้แล้วนะจ๊ะทุกคน หินก็เป็นหินแท้นะคะ ทุกคน อันนี้หินแท้นะ หินเกล็ดหิมะของแท้นะคะ ทุกคน หินเกล็ดหิมะแท้นะคะ แต่ว่าตัวปี่เซียะก็เป็นลายฮกนะคะ หินเกล็ดหิมะใส่แล้วจะทำให้ผู้สวมใส่มีแต่สุขภาพดีนะคะทำให้ผู้สวมใส่สุขภาพดี สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกคน แล้วปี่เซียะคู่ลายฮกนะคะ ทุกคน ปี่เซียะคู่ ปี่เซียะตัวผู้ตัวเมียช่วยกันเก็บเงินเก็บทองนะคะ ไม่มีการรั่วไหลเด็ดขาด เพราะว่าเขาไม่มีรูทวารนะคะ แล้วปีนี้ปีมังกรเราต้องมูปี่เซียะนะคะ เพราะว่าปี่เซียะเป็นลูกพญามังกรองค์ที่เก้านะคะ แล้วยังมีถุงทองนพเก้านะคะ ทุกคน นี่เอาไว้ทำให้เราเก็บเงินเก็บทองอยู่นั่นเองสำหรับคนที่ไม่มีไม่เก็บเงินเก็บทองไม่อยู่ควรที่จะมีถุงทองนพเก้าไว้นะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีกังหันนะคะ จี้กังหันตัวนี้นะคะทำให้โบกสะบัดพัดสิ่งไม่ดีออกไปนะคะทำให้โบกสะบัดพัดสิ่งดีๆเข้ามาเด้อจ้า กดเลยจ้า